สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าด้อมส้มระงม เช็คเสียงกองเชียร์ก้าวไกลถอยประธานสภาแล้วไงต่อถ้าพิธาไม่ผ่านด่านนายก เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับแนวหน้ารายงานบอกว่าภายหลังจากที่แกนนำพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยได้มีการแถลงข้อตกลงร่วมกันเรื่อง ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมีความเห็นร่วมกันในการที่จะเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยพรรคก้าวไกลจะเป็นรองประธานสภาผู้แทนคนที่หนึ่ง และก็พรรคเพื่อไทยจะเป็นรองประธานสภาคนที่สอง โดยที่พรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคพลังสังคมใหม่เนี่ยพร้อม ที่จะให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้นะครับ มีรายงานอย่างนี้ครับบอกว่าบนหน้าเพจของพรรคก้าวไกล Move Forward Party ซึ่งได้มีการโพสต์ข้อตกลงสี่ข้อซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีบรรดากองเชียร์เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวส่วนหนึ่งเห็นด้วยกับการหาทางออกร่วมกันได้แม้จะต้องเสียตำแหน่งประธานสภาไปก็ตาม เนื่องจากว่าปัญหาปากท้องแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยกำลังรอการแก้ไขอยู่นะครับเอาไว้เลือกตั้งครั้งหน้าต้องแลนสไลด์ไม่จำเป็นต้องมีพรรคร่วมอีกต่อไปเพราะปีนี้ต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อน บางคนก็บอกว่าโคตรสงสารพรรคก้าวไกลเลยถอยครั้งนี้เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า บางส่วนก็บอกว่าอย่างนี้นะครับไม่เห็นด้วยครับ ตัวเองได้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่ไปยอมตามเกมเพื่อไทยทำไม บางคนก็บอกว่าก้าวไกลไม่ได้ประธานสภาไม่ได้เป็นนายกคือไม่ผ่านด่านสวพิธาเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านนายกคนต่อไปคือประวิตรจบ แยกย้าย บางคนก็บอกว่ามันเหลี่ยมต่ออีกแน่นอนรับประกันได้เลยครับ บางคนก็บอกว่าอยากจะเป็นรัฐบาลจนต้องยอมเสียตำแหน่งนี้ไปจริงๆหรือคิดหรือว่าจะได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อีกคนนึงบอกว่าเจ็บนะครับในฐานะคนลงคะแนนให้ก้าวไกลตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของพรรคอันดับที่หนึ่งไม่ใช่เหรอครับทำลายความชอบธรรมทางการเมืองอีกคนนึงก็บอกว่าเตรียมตัวรอประเด็นต่อไปได้เลยนะครับอุปสรรครอบด้านจริงๆอีกคนนึงบอกว่าประเด็นต่อไปเนี่ยถ้าเกิดก้าวไกลเสนอชื่อพิธาเป็นนายกแล้วไม่ผ่านล่ะยังไงต่อ ถ้าเพื่อไทยจะสานต่อและกองเชียร์ด้อมส้มเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมครับ ไปเคลียร์กับกองเชียร์แต่ละฝั่งให้เข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยวทัวร์ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อีกจะลงมานะครับ